สวัสดีแฟนๆชาวอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ
ครับผม
ขอเสียงนครปฐมหน่อยแล้ว เสียงดังฟังชัดมากอันนี้แดนเซอร์ลำไยหมดเลยเนาะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมอ่ะ อันไหนขอเสียงแดนเซอร์หน่อย โอเค
เออ
โอเคต้องเต้นเป็นเพื่อนกันนะที่รักถ้าไม่งั้นเขินแย่เลยนะ ครับผมครับโอเคที่รักเซลฟี่ขึ้นมาจากด้านล่างเลยนะขอบคุณครับครับผมครับ ครับผมเอาคนบ้านห้องวันนี้ไอ้
คนใส
นี่
เป็นคนใส
จังหวัดไหนนี่ ขอนแก่นบ่
ขอนแก่น
ใกล้กันเลยเฮ้า
อยู่ใส
ร้อยเอ็ด ขอบคุณครับครับผมครับโอ้ก็มาอยู่ไก่แต่มาเห็นงานบ่หรือเอาเมียอยู่นี่ มาเห็นงานอยู่นี่เนาะโอเคคนอีสานบ้านลำไยมีบ่เนาะ
มาเห็นงาน
โอ้
โอ
โอเค้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจัดทั้งหมอลำแล้วก็ อ่าเพลงภาคกลางให้แล้วกันเนาะ
อาที่นั่งอยู่คือบัตรนอนเหรอฮะ
อันนี้ยังยังไม่ถึงจังหวะเต้นยังไม่ถึงจังหวะเต้นวันนี้ขอบคุณเฮียนุชแล้วก็เจ๊พรด้วยนะคะครั้งที่แล้วก็มารางวัลที่หนึ่ง
อ๋อเหรอ ครับผม นะ เฮ้ย
รางวัลที่หนึ่ง
นี่นี่บอก
อยู่นี่ละเจ๊มันจ้างเขามารางวัลที่หนึ่งนี่
บอก
วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ
ครับ
อ่ะโอเคแดนเซอร์น่าจะพร้อมกันแล้วขาเลาะอยู่ไหนส่งเสียงมาหนึ่งทีแล้ว ขอบคุณค่ะ เขาเป็นผู้สาวขาเลาะบ่แม่นผู้สาวขาเด็กบ่ได้เพียนมันเพียนว่าสิเพียนยังไม่ แต่บอกกันมาบ่เคยมีบ่ต้องสาวคนไหนพร้อม วันนี้พรุ่งนี้ละเมื่อวาน สองเป็นไออยู่ไกล หัวใจน้องได้ก็มี น้องกะสองน้องว่าสิไป ตอนน้องว่าสละน้อยช่วยกันมาส่งคนเดินทางมา นั้นนั้นกับเขาเรื่องของสอง สิ่งไป บ่ได้เข้ามาเพื่อ ผู้สาว อยากเป็นผู้สาว บ่ฮู้สิเลือกได้นั้น บ่ฮู้ว่าไอ้นั้นคิดจังใด ที่รอแบบใดอาจเป็นใจอ้ายน้อง ใจดอกมันก็เป็นยาหูแต่ว่าเอามาอย่าง อายอยากเป็นความเป็นเพียง สองบงเยอะถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อก่อกันแต่ว่าผมนั้นแค่รอต้องเลิกกันแน่พอผู้สาวขา มาส่องลงเด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเขาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อก่อกันแต่ว่าผมนั้นแค่รอต้องเลิกกันแน่พอผู้สาวขา อยากเป็นผู้สาวขา ผู้สาวขา สีสมัยบ่